สวัสดีค่ะ เรามาจากโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี วันนี้เราจะมานำเสนอแนวทางการจัดการการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ภายในชุมชน จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้เราอยู่ที่พระราชวังจันทร์ค่ะ
ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ติดอยู่กับค่ายพระนเรศวรมหาราชกองทัพภาคที่สาม
ถนนวังจันทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ตั้งของศาลท้าวนเรศวรมหาราช
เรื่องของจุดประสงค์นะคะ ข้อที่หนึ่งเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมของประวัติศาสตร์ไทยค่ะ
ข้อที่สองนะคะ เป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ค่ะ ข้อที่สามเป็นการช่วยส่งเสริมการศึกษานอกโรงเรียนนะคะ
ความเจริญเกิดขึ้นว่าเศรษฐกิจเราก็จะเริ่มเจริญขึ้นเจริญขึ้นอะไรก็มาให้คนทุกคนมาเที่ยวเมื่อก่อนเนี่ยท่านเป็นคนพิโลกมีแต่งานกาชาดพระราชวังจันทร์นี้ไม่มีมายี่จะสี่ห้าปีก่อนก็เริ่มเลยเนี่ยมีประวัติงานกาชาดเสร็จก็มีการแสดงแสงสีพระนเรศวรสามวันตั้งแต่ปีที่แล้วนะปีที่แล้วแต่งานพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยมีมาก่อนแล้วมางานห้าวันนั่นคือเดี๋ยวประมาณพฤษภาเนี่ยหลังจากงานปีนี้นะพฤษภาจะมีการแสดงสีสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถห้าวันเลยเออแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนได้ท่องเที่ยวขึ้นรถรางมาก่อนมีรถรางบริการให้เที่ยว ส่ง อะไรนะนักเที่ยวที่รถใหญ่ตรงศาลากลางให้ขึ้นรถเพราะว่าสมัยก่อนเอาไปจอดที่ศาลากลางเพราะว่าตรงนั้นไม่ตรงกับงานรถใหญ่ใช่ไหมก็สามารถไปจอดได้ตอนนี้แล้วก็มีการแสดงถือถ่ายชุดอเจ้าตอนนั้นสมัยก่อนอเจ้าดังมากนะ
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆกระตุ้นเศรษฐกิจ
เออใช่ใช่ก็อย่างที่ว่า
นี่นะคะทุกคน มันคือการโปรโมทของพระราชวังจันทร์ก็คือการให้โปสเตอร์แล้วก็มีใบความรู้ เพื่อโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองค่ะทุกคน
แต่ก่อนนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจสังคมภายในชุมชนก็มีข้อเสียเช่น ตลาดที่ยังไม่มีทำให้ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชนได้ค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะ พระราชวังจันทร์มีการพัฒนาเป็นตลาด แล้วก็ยังมีจัดแสดงละครพระนเรศวร เราจะได้ทั้งประวัติศาสตร์ความรู้ มีของกินติดไม้ติดมือกันไปด้วยค่ะ ต่อมานะคะ นี่แหละค่ะ ชุดไทยเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าชุดไทยเนี่ยนะคะ จะได้อินเทรนด์มาจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสค่ะ ที่เป็นที่ฮอตฮิตติดกระแสในช่วงนี้กันมากค่ะ
แต่ถ้าเกิดกระแสตกขึ้นมาเนี่ยค่ะยิ่งแย่เลยสิ
ใช่
ถ้าเกิด กระแสตกขึ้นมาหรือไม่ได้รับความนิยม ทุกคนก็อาจจะลืมเรื่องชุดไทย แล้วก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่เจือจางไปค่ะ
เอาละค่ะทุกคน ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมของที่นี่นะคะ จะเห็นว่าพระราชวังจันทร์เนี่ยร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ มากมาย และสีเขียวนะคะ จะเป็นสีที่ช่วยผ่อนคลาย และก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาพักผ่อนด้วยค่ะ
แต่ในข้อดีนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลายท่านที่มาเยี่ยมชมที่นี่ ซึ่งก็อาจจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการทิ้งขยะค่ะ มีอาหารมีน้ำแต่ไม่มีถังขยะมีนะคะ แต่ว่ามีน้อย มันก็ทำให้เกิดขยะทั่วเต็มไปหมดเลยค่ะ อย่างเช่นพลาสติกที่อยู่บนพื้นนี้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้คณะกลุ่มวัฒนธรรมจันทร์โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะครับ ขอจบการนำเสนอโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย